สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือน ตุลาคม 2565 นี้ พลังงานความรักของพวกคุณทั้ง 3 สถานะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนค่ะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยพลังงานของคนโสดนั่นเองนะคะ บอกก่อนว่าเป็นพลังงานโดยรวม general reading นะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ หากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านไปนะคะ คิดซะว่าเป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย อาจารย์แพทแนะนำให้คุณ แอดไลน์ ID ที่อาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่พลังงานของคนที่มีคู่ก่อน เรื่องราวความรัก พลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ Nine of Swords ค่ะ เปิดเรื่องมาด้วยความรู้สึกอึดอัด น่าจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณนอนไม่หลับ ทำให้คุณอึดอัด นะคะ <coughs> บ่งชี้มาที่เรื่องของการเงินค่ะ ที่มันทำให้คุณอึดอัด และทำให้คุณคิดมาก นอนไม่หลับอยู่ณขณะนี้ มันเป็นการเงินที่มันมีความสำคัญกับคนในครอบครัว นะคะ Ace of Pentacles คุณมีความรู้สึกว่าการงานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันยังคงได้เงินได้อย่างไม่ค่อยสะพัดสักเท่าไหร่ มันเป็นลักษณะของเนื้องานที่ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกเครียด มีความรู้สึกกังวล คุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวพันกับเรื่องของความสุขของคนในครอบครัว อาจจะเป็นลักษณะของการหาอาชีพเสริม หรือการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น นะคะ เพื่อที่จะทำให้ความเป็นอยู่หรือสภาวะความอึดอัดหรือปัญหาต่างๆที่คุณกำลังจะประสบอยู่เนี่ยมันคลี่คลายไปนะคะ โดยมากคุณจะห่วง แต่เรื่องของคนในครอบครัวทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่ของคุณเอง หรืออาจจะเป็นลูกๆนะคะ มักที่จะ มีเรื่องไหมคุณต้องคิด มีเรื่องไหมคุณต้องกังวลอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วพลังงานของคู่ ชาวราศีตุลเป็นเช่นไรนะคะ Ace of Wands ค่ะ High Priestess Ten of Coins Ace of Swords และ Knight of Cups ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ คู่ของคุณเนี่ย น่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ ไม่พูดอะไรกับคุณตรงไปตรงมา แล้วก็ อาจจะ มีการใช้เงินไปในแนวทางที่ผิดประเภทก็ว่าได้นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าคู่ของชาวราศีตุลเนี่ย มีเรื่องปกปิด มีเรื่องซ่อนเร้นคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ความรักในความลับก็ได้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการเงินที่มัน ใช้จ่ายแบบผิดที่ผิดทางนะคะ มันจะเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็อึดอัดไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องราวของ ความรู้สึกที่เขามีอยู่ ตัวเขาเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความคิดที่โลดแล่นนะ มีความคิดที่แบบ ก้าวไปข้างหน้า คิดเร็วทำเร็ว บางครั้งก็ตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็ว จน พอตัดสินใจไปแล้วก็มารู้สึกผิดว่าตัวเอง น่าจะช้ากว่านี้อีกนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือแม้แต่เรื่องของความรัก หรือการทำอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้น แล้วมันก่อให้เกิดปัญหาตามเข้ามา ซึ่งตอนนี้พลังงานของคู่ของชาวราศีตุลเนี่ยกำลังอึดอัด กำลังเครียดกับ สภาวะปัญหาที่ เขา ได้ก่อมันขึ้นมา อาจจะเป็นในเรื่องของ การเงินที่ใช้ผิดประเภทก็ได้ แล้วก็ พอมา ย้อนกลับไปที่ตัวคุณ ซึ่งคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเทหรือทำอะไรเพื่อครอบครัวไม่เบาเลยทีเดียว นะคะ มันก็ทำให้คู่ของชาวราศีตุลเนี่ยเกิดความรู้สึก สำนึกลึกๆในใจว่านะ ขณะอีกคนหนึ่งกำลังวิ่งเต้นทำมาหากินอย่าง หนักหน่วงเพื่อที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวเป็นอะไรที่แบบดีขึ้น แต่คู่ของชาวราศีตุลกับ เอาเงินไปใช้ผิดประเภทผิดวัตถุประสงค์ มันก็เลยทำถ้าเกิดว่าเขารู้ขึ้นมาเนี่ย ทางชาวราศีตุลรู้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็มีเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดและอึดอัดได้ง่าย แต่ว่า คู่ชาวราศีตุลก็จะพยายามปกปิด พยายามจะซ่อนเร้นความรู้สึกเหล่านั้น และพยายามจะไม่เปิดเผย นะคะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร Ace of Artemis Ace of Artemis Queen of Wands Two of Chalices Ace of Pentacles เอานะปัญหานี้มันอาจจะแก้ได้นะคะ มันอาจจะมีความเครียดมีความกดดันเจือปนเข้ามานะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วเนี่ย ทางคู่ของชาวราศีตุลก็น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ หารายได้หรือหาอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น เพื่อมาชดเชยในสิ่งที่เขาได้ทำอะไรแบบว่าปกปิดซ่อนเร้นคุณไปนะคะ ดูจากพลังงานแล้วก็ยังคงมีความรักคงมีความผูกพันและความรู้สึกที่ดีต่อกัน เพียงแต่บางครั้งบางทีชาวราศีตุลอาจจะไม่ได้ให้เวลากับเขามากเกินไป ปล่อยปละละเลยเลยทำให้เขาเนี่ยแบบออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่พยายามดึงใจดึงความรู้สึกกลับมานะคะ เพราะจริงๆแล้วรากฐานความรักของคุณทั้งคู่ก็ยังคงแน่นหนักอยู่นะ มีเพียงอารมณ์บางชั่ววูบของคู่ชาวราศีตุลนั่นเองที่เหมือนกับว่าเมื่อชาวราศีตุลไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาหรือมองข้ามมันทำให้เขาออกไปเรียกร้องหาความรักหรือความสนใจจากที่อื่นหรือจากจุดอื่น ถ้าคุณหันกลับมาให้ความสนใจกันและกันให้มากขึ้นนะคะ มันก็จะทำอะไรเพื่อครอบครัวร่วมกันได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูซิว่า ไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรต่อนะ In the near future ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ Ask for help from others อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น There's something better แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น Let go Within the next few months <laughs> นะคะนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำอะไรแล้วต้องอาจจะพึ่งพาคนอื่นหรือขอความช่วยเหลือคนอื่นหรือให้คนอื่นเข้ามาเป็นตัวกลางในการช่วยนะคะ ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้น สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ออกมาจากตรงนั้น ถ้าเกิดว่า พลังงานของคู่ของชาวราศีตุลเนี่ยได้ไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันแบบเป็นมายาสิ่งที่มันเป็นสิ่งยั่วยุหรือทำให้ หมดเปลืองเงินทองไปด้วยสิ่งยั่วยุต่างๆเหล่านั้นพยายามดึงใจดึงความรู้สึกเขาออกมาภายในประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้าทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นทุกอย่างจะมองเห็นลู่ทางแล้วก็มีความมั่นคงกลับ คืนมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์นั่นเองนะคะบางครั้งอาจจะต้องขอให้คนอื่นเป็นตัวกลางหรือช่วยสอดส่องช่วยดูแลเพื่อกันคนของคุณให้อยู่ในที่ในทางไม่ออกนอกลู่นอกทางบ่อยๆนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีตุลกันแล้ว มาดูซิว่าพลังงานหน้าไพ่ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ Queen of Wands ค่ะขึ้นมาเป็นใบแรก ตามมาด้วยไพ่ The Sun นะคะ และ Queen of Coins Ace of Swords สุดท้ายเป็น High Priestess นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่มีความกระตุ้นในตัวเองแรงกระตุ้นในตัวเองสูงมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จอย่างเต็มเปี่ยม ดูเหมือนว่าคนคบคนคุยชาวราศีตุลในสถานะนี้นะคะให้ความสำคัญกับชื่อเสียงความสำเร็จและการเงินที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งในช่วงนี้คุณมีเรื่องให้ต้องคิดต้องเครียดต้องตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องงานและก็ผู้ใหญ่คอยคาดหวังคุณคอยดูผลงานของคุณอยู่ดูเหมือนว่าคุณกำลังที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างเพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้รับทราบถึง ความสามารถ พิเศษของคุณนั่นเองถ้าถามถึงเรื่องราวของความรักเป็นยังไงก็อยู่ในเกณฑ์ราบเรียบนิ่ง ราบรื่นเรียบนิ่งนะคะยังไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณเครียดหรือไม่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสกับเรื่องราวของความรักมากสักเท่าไหร่ก็ได้ในช่วงวีคนี้นะคะ มาดูซิว่าแล้วคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาเป็นเช่นไร Four of Chalices นะคะ Seven of Artemis The Moon Ace of Pentacles Nine of Chalices นะคะ ในขณะที่การงานของคุณหรือความสำเร็จของคุณเนี่ยก้าวเข้ามานะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสวนทางกับคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามา มีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอให้เขา ซึ่งมันเป็นข้อเสนอที่เขาไม่แฮปปี้ไม่รู้สึกดีสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าเขา อาจจะต้องจำใจยอมรับสภาพหรือจำใจยอมตามน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเกิดความรู้สึกตึงเครียดนะคะ แล้วบางทีก็อาจจะทำอะไรแบบปกปิดซ่อนเร้นนะคะ กับคนอื่นๆด้วยประเด็นหรือเรื่องของเขาเองในบางเรื่องที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยยังโฟกัสไปที่ตัวเองอยู่ โฟกัสไปที่เรื่องราวของการงานและชีวิตส่วนตัวของเขามากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความรัก ดูเหมือนว่าในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณชาวราศีตุล การคบกัน การคุยกัน มันยังไม่ได้มีเรื่องราวระหว่างกัน แต่มันเป็นลักษณะเรื่องของเธอและเรื่องของฉันมากกว่าเนี่ยในช่วงเนี้ยนะคะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางใดคะ Page of Cups ค่ะ Ace of Wands ถ้าคุณคบกันคุยกันแล้วคุณทำงานร่วมกันด้วย คุณก็จะมีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสารกันจากเรื่องของสภาวะหน้าที่การงาน แต่ถ้าหากคุณไม่ได้มีคอนแทคหรือไม่ได้มีเรื่องของงานในการที่จะแบบติดต่อเกี่ยวพันกัน คุณอาจจะขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษากับเขา เพื่อที่จะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือแลกเปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ใน period นี้ความสัมพันธ์แนวโน้มมันเหมือนกับว่ามีคนหนึ่งที่เหนื่อยหนัก คนที่ต้องการมากที่สุดจะเหนื่อยหนักมากที่สุดในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ส่วนอีกคนนึงรู้สึกเหมือนกับว่า ก็ยังไม่ได้อินกับเรื่องราวของความรักมากนัก ก็คือเบื่อเบื่ออยากอยากนึกเบื่อก็จะหายไป นึกอยากก็จะกลับมาคุยด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่นะ ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในบางเรื่องบางราว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะพูดคุยกับเขา อยากจะขยับความสัมพันธ์มากหน่อย เอาเรื่องงานมาคุยกัน หรือไม่ก็มีการปรึกษาประเด็นปัญหาเรื่องงาน หน้าที่การงานหน่อย มันก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้น นะคะ มาดูซิว่าไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรต่อ Remains positive ค่ะ ให้จดจำแต่สิ่งที่มันเป็น เรื่องบวกๆเอาไว้ก่อน Listen to your intuition นะคะ ก็ให้ฟังเสียง เซนส์ของคุณนะคะ สิ่งที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ Let go ออกไปจากสิ่งอะไรที่มันไม่ค่อยดี It's up to you มันเป็นเรื่องที่แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะ อยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้ take action นะคะ ไพ่อะมันก็ไม่ได้เชิงบอกว่า ให้คำแนะนำไปทางไหนนะมันให้คำแนะนำไปลักษณะเหมือนกับว่า ถ้า ให้คุณเนี่ยมันแล้วแต่คุณว่าคุณอยากจะ take action หรืออยากจะทำอะไรให้มันใกล้ชิดขึ้น คุณก็สามารถที่จะพูดคุยและสื่อสารกับเขาไปได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายทักมาหรือเป็นฝ่ายถามมาอะไรประมาณนี้ให้คิดอะไรในด้านบวกไว้ก่อนแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองบางครั้งบางทีคุณอาจจะแบบฟังพวกโค้ชต่างๆในเรื่องราวของความรักว่าควรจะพูดอย่างนี้ควรจะทำอย่างนั้นควรจะทิ้งระยะห่างแบบนี้แบบนั้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ไพ่บอกว่าให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณฟังเสียงเซนส์ภายในของคุณว่าความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไร และให้คิดแบบอะไรแบบบวกๆไว้ก่อน มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยว่าคุณจะ take action ยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ จะหยุดไหม จะไปไหม จะต่อไหม อะไรประมาณนั้น ถ้ามีความสุขเขาเอาเปรียบคุณมาก คุณหยุดได้เลยนะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องอยู่รอ เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบคุณ และมีความรู้สึกว่าปกปิดซ่อนอะไรกับคุณมากขึ้นมากขึ้น ทุกอย่างมันดูคลุมเครือ take action เลยค่ะ แสดงออกให้เขาเห็นเลยค่ะว่าคุณไม่ค่อยพอใจกับสิ่งนี้ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทวงสิทธิ์ความชอบธรรมของตัวเอง ว่าตัวเองจะต้องได้รับสิ่งที่ดีกว่า ไม่ใช่ตัวเองต้องมาทนอยู่กับสิ่งอะไรที่มันมีความคลุมเครือและไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความรักของคนคบคนคุยในพีเรียดนี้นะคะ ก็ ให้โฟกัสไปที่หัวใจของตัวเอง คุณมีความเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว มีความโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว take action ค่ะนะคะ อะไรที่มันไม่เข้าตาคุณ คุณต้องพูดต้องบอกเพื่อให้เขาได้รับรู้ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ทำลักษณะแบบนั้นกับคุณ แล้วการคบกันคุยกัน มันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนา เขาจะรู้สึกให้เกียรติคุณมากขึ้นนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะต้องมองหน้าคุณนิดนึงว่าคุณชอบหรือเปล่า หรือคุณไม่ชอบอะไรแบบนั้น ในพีเรียดนี้ก็คือเน้นให้ชาวราศีตุลมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการ เรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองอยากได้กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยแล้วสิ่งดีๆคุณจะได้รับตามอย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ จบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว มาดูซิว่าชาวราศีตุลคนโสดเป็นเช่นไร Queen of Chalices ค่ะ Nine of Chalices Knight of Wands The Sun Ten of Wands ค่ะ คุณดูมีเสน่ห์นะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณอยากจะทำอะไรคุณทำตามอย่างที่คุณต้องการเลย คุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองนะคะ การเป็นตัวของตัวเองมันจะทำให้คุณดูโดดเด่นมีออร่า งานการคุณค่อนข้างหนักนะในช่วงนี้นะคะ มีเหตุที่คุณต้องติดต่องานต้องวิ่งเต้นต้องอะไรสารพัด แต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จนะ ไพ่เดอะซันมันเกิดขึ้น คุณคาดหวังถึงความสำเร็จ คุณคาดหวังถึงความก้าวหน้าและความมีชื่อเสียง และอาจจะมีชื่อเสียงในด้านเรื่องราวของความรักด้วยก็ได้ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะคะ งานหนักที่คุณรับภาระหรือรับผิดชอบ มันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณตั้งใจและมุ่งมั่น สานฝันในแง่ของการงานไปเรื่อยๆ King of Wands ดูซิมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า Two of Pentacles Ace of Pentacles Page of Pentacles และสุดท้ายค่ะ Five of Pentacles ค่ะ ถามว่ามีไหม มีเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก โฟกัสในแง่ของการงาน การเข้ามาเพื่อที่จะสานต่อในเรื่องของหน้าที่การงาน ติดต่อยังไง ประสานงานกันยังไง บางครั้งก็มีความรู้สึกเหมือนเขามาขอความช่วยเหลือคุณชาวราศีตุลมากกว่า เพราะนั้นพลังงานไม่ได้โชว์โดดเด่นไปในด้านของความรัก แต่มันเป็นลักษณะของการโดดเด่นในเรื่องของการทำงานร่วมกันที่มีในเรื่องของผลประโยชน์การเงินเข้ามาเป็นตัวกลางหรือเป็นตัวแปรนั่นเองนะคะ บางครั้งเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณหรือมาขอพึ่งพาในด้านของการเงินการทองด้วยก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานความรักดูไม่ค่อยโดดเด่นไม่ค่อยสดใสนะมากนักนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูดีดูมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามก็เถอะ แต่บางทีเขาก็เห็นคุณเป็นเหมือนกับคนที่เขาพึ่งพาอาศัยได้ คุณก็จะรู้สึกลักษณะว่า มีคนเข้ามาหลากหลายเพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือคุณ คุณก็ยังคงที่จะต้อง อยู่แบบเดียวดายแบบรอใครสักคนที่จะเข้ามาเป็น partner นะคะ เพราะนั้น พลังงานมันบอกออกมาว่าคุณได้เจอผู้คนหลากหลายในช่วงเดือนตุลาคม แต่ล้วนแล้วแต่เข้ามา contact กับคุณในเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของผลประโยชน์ หรือการช่วยเหลือเกื้อกูล อาจจะให้คุณมาช่วยเหลือ หรืออาจจะให้คุณมาเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำคอยบอกกล่าวอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้ มันไม่ได้โชว์มาในด้านของความรักสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนโสดใน period นี้อาจจะไม่ต้องโฟกัสเรื่องของความรักมากนัก ดูซิ ไพ่อะไรออกมา Listen to your intuition Opportunity Wait Improving health Big Happy Changes นะคะ เขาบอกว่าในเดือนนี้มันน่าจะมีโอกาสใหม่ๆอะไรดีๆเข้ามาขอให้คุณอดทนอดใจรอไว้เตรียมตัวเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจให้พร้อมค่ะความสุขอันยิ่งใหญ่มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะฟังเสียงหัวใจคุณให้ดีสัญญาณเตือนให้ดีแล้วก็พยายามที่จะ improve ตัวเองให้ทันโลกทันต่อเหตุการณ์เสมอนะคะน่าจะมีคนนำข่าวดีมาให้กับคุณอาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานหรือการหาเงินหาทองในรูปแบบใหม่ก็เป็นได้นะคะแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะนำพาเอาความสุขนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาคุณชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ โอเค พลังงานความรักของคุณไม่สดใสไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ว่าพลังงานในแง่ของความก้าวหน้าความสำเร็จในด้านของการเงินและในด้านของการงานของคุณมีค่อนข้างเต็มที่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เก็บเกี่ยวความสำเร็จนี้ไว้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ รอวันเวลาที่คนที่ใช่และเป็นคนที่ เคมีตรงกันกับคุณเข้ามาเมื่อไหร่จันแพทจะมาเคลียร์ให้ฟังว่า มาหรือยังแล้วมาแล้วเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะงั้นช่วงนี้คุณสนุกกับการทำงานไปก่อนและก็ความก้าวหน้าของอาชีพนะคะ ความสุขกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นโอเคจบแล้วสำหรับชาวราศีตุลในสถานะของคนโสดนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยนะคะก็สามารถแอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จันแพทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จันแพทต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย